ผู้ชายจีน ลักษณะเที่ยวผู้ชายจีน รู้อยู่แล้วสูงสูงสังเกตนะ ถ้าผู้ชายจีนนะ ทุกคนส่วนมากนะรองเท้ามันจะเป็นตึกปั๊บใส่แว่น คนจีนชอบแว่นกันแดดมากเป็นอะไรไม่รู้อยู่ในผับมันใส่แว่นกันแดดคนจีนจะเป็นลักษณะไม่เต้นไม่โยกอีกนิดนึง แล้วก็ดูผู้หญิง คนไหนสวยก็มองมองหน้านี่นี่ไม่ยิ้มไม่เล่นหน้าเล่นตามองหน้าอย่างเดียวทรงแต่ละคนคือล้อผู้หญิงเข้าหาใครจะไปเข้า คนเดินเขายังส่งซิก ไอ้นี่มันยืน เนี่ยผู้ชายจีน ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้แล้วแว่นกันแดดใส่อยู่เนี่ยมันแต่มันมองไม่เห็นหน้าไงผู้หญิงมันก็มองหน้าไงผู้หญิงมองเพราะว่าอะไรจะดูว่ามันหล่อไหมผู้หญิงก็หันไปมองอ่ะแล้วทีนี้เวลาคนจีนมา你有微信吗 What I don't know Chinese 你有微信吗 WeChat ฮะ English no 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 Chinese 有微信吗ลักษณะหนุ่มจีนเวลาเขาจะไปขอเบอร์ขออะไรกับคนสาวๆในประเทศเราเนี่ยเขาจะพูดภาษาจีนอย่างเดียว ฟังไม่ออกจะพูดภาษาจีนจนกว่าเธอจะฟังออก微信แปลว่า WeChat แล้วถ้าเราบอกไม่มี WeChat มีแต่ไลน์มันบอกไม่ได้ต้องเอา微信ให้โหลดลักษณะผู้ชายจีนจะเป็นอย่างนี้โดยส่วนมากนะ ไม่ใช่ทุกคนนะโดยส่วนมากที่เคสที่ฉันเจอมาจากประสบการณ์หรือคนรอบตัวฉันหรือเพื่อนฉันเวลาเขาเจอใครมาจีบอย่างเงี้ยฉันก็ต้องไปกับเพื่อนใช่ไหมฉันก็จะเจอแบบเนี้ยเยอะ ยังไม่จบผู้ชายไต้หวัน ฉันให้top tier เพราะฉันรู้สึกว่าผู้ชายไต้หวันดี ลักษณะผู้ชายไต้หวันหนึ่งพูดภาษาอังกฤษพอได้ ดีตรงนี้ ส่วนมากคือผู้ชายไต้หวันเนี่ยเขาจะพูดภาษาอังกฤษพอได้แล้วเขาจะบอกว่า oh do you want to come play with me hello คุณอยากจะไปเล่นกับฉันไหม อย่างน้อยเขามาแบบนิ่งๆ หรือบางทีเขาก็เดินมาชนแก้ว hello hello where are you from อันนี้คือไต้หวันลักษณะที่หนูเจอไต้หวันนะส่วนมากจะเป็นอย่างนี้
Okay.
มันจะไม่ได้เหมือนมาไล่ผู้หญิงอ่ะ มันจะดูเหมือนมาหาเพื่อน มาทำความรู้จัก เรียกว่าเข้าหาแบบเป็นมิตร ไม่ได้เข้าหาแบบเป็นภัยเข้าใจ